ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขสุขคนเนาะ
สบายดี
บ่ได้ไปหาหลานหลานก็มาหาเอง
สบายดีค่ะ
<laughs> ที่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลานวาสนาค่อยมาหาอันนี้
อาช่องคือว่าไปดินจะเทื่อ
เห็นกับข้าวให้อ้ายหากันแล้ว
อาช่องบอกไปจะเทื่อ
จ้าเอ โอ้ยหลานใส่เสื้อลายจะเป็นคือเนาะลูกเนาะ
ใส่ใส่ชุดมาแล้วแต่ว่าเพิ่นอ้วกใส่ ไม่เปลี่ยนเป็น
หลานน้อยข่อยได้เด็ดนี่
นี่กาช่องน่ะสูตรนี่กะ
มาลูก อีหลานกินบ่กินข้าวบ่ ข้าวผัดกะเพราคือไอทิดบ่
กินบ่หอมซ้ำ
กินข้าวแล้วบ่แม่จอยนี่ฮะ
กินแล้ว
กินข้าวกับหยังเนาะลูก
พอเพิ่นซื้อมามีมาให้แต่เมื่อคืนอุ่นเนาะ
เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมักยืนสิแล้วแม่แข็งก็ได้ยืนได้นี่นะ ยืนได้นี่นะ
เอาให้นอนก็มีแต่อยากของแล้วมีแต่อยากค้าน
มาลูกว่าโอ้ย เพิ่นเพิ่นต้องอยู่สิพ่อแม่พี่น้อง
อยากค้าน
อยู่สิ
นี่ สั่นมา
เอ๊ะ เป็นได้ลูกเป็นได้ฮะ เป็นอะไรวาสนาน้อย
นอนอยู่กะนอนใกล้
เอ๊ะ
ผมจนว่านะ
ดึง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 อ้ายคือดึงดึงดึงเลยสินะ
ใช้เด้อใช้
ดึง
ดิ่ง
ดึงดึงดึงอ้ายแข็งได้นี่เพิ่นยืนเองได้นี่นะ เล็กน้อยสองเดือน
แต่ว่าเพิ่นแข็งนะพี่น้อง
อืมเพิ่นแข็ง บ่ลูกบ่
กินนมลายบ่แคลเซียมลายบ่
ดีแล้วจ้า คนเก่งของอานี่หลานน้อยนะจ้าหลานน้อยจ้า
ไม่ใช่ลูกจ้าวะ
เห็นไหมลูกเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ้าวเดี๋ยวคุณตามังงมังใส่คุณน่ะคุณน่ะจึงตาใช่คุณน่ะโอ้ยหลานคือโหแท้ลูก
ใช้เด้อใช้
บ่ ว้าวอ่ะอ่ะ ใช่อ่ะใช่เจ้าผ้าไปใช้มาดิ
แต่พานอนอยู่อู่
แต่ผ้านอนอู้อีกว่ามาเนี่ย มาลูกพี่เลี้ยงเจ้าน่ะ
ขี่อู่ตั้งแต่เช้าแล้วอ้วกแตกมากิน
พี่เลี้ยงนอนอู้บ่ลูกบ่ฮะ
กินนมอิ่มมันก็อ้วกแตก
ดึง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 โอ้ยแพงเด้ ไอ้แพงเด้อะไรนั่นนั่นนั่น โอ้ โอ้โอ้เป็นโอ้โอ้อ่ะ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 สิอมแบบสิก็ได้ โอ้
ฮัลโหล
โอ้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 
ใช้ จะเอให้มีด้วย
ว้ายพี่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 ไม่ใจไม่ใจเอ๊ะ
จะเอ
เฮ้
จะเอ
เฮ้
ไป เออเพิ่นมักได้เวลาเขาอุ้มเพิ่นสิกอดเมียนแบบนี้เด้
โอ้โอ้โอ้ มักบ่มักบ่สิมักบ่สิ มักบ่สิ
กอดเมียน
บ่รู้บ่
ยันไงลาง้บ่
โอ ยหลายยังไงหลายบ่โอ้
อ่ะ ยันไงลางบ่
ตุ้ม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 อะไรเฮ้ย ไอ้ทิดไอ้ทิดลงเฮียนลงมาไอ้ทิดลงเฮียนลงมานี่
ใช้ดอก
ตุ้มตุ้มตุ้มมันได้เหยใช่อายแล้วมันได้เหยใช่อายแล้ว
บ่ได้เอาแพรมาซัก
มันได้เหยใช่อายแล้ว มันตากลอกลอยอยู่
กลางคืนนอนหลายดิ
บ่ลูก
นอนหลายแล้ว
เออโอ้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  โอ้ยละ
ก็เลยลง
ผัดลูกบอลลี่ผัดบ่ได้มากันไปสินะลูกบอลลี่ต้องอุ้มหันหนาว
นี่อุ้มมากแบบนี้เพิ่นได้ก็เด้
อันนี้เพิ่นผัดมักสิเพิ่นได้ก็เอาแนว แหงมึงผัดปีนได้อยากไปได้
แห้ง ผ่าเนี่ยไม่ได้อยู่เดี๋ยวนี้นะอุ้มให้นะ
ไอ้ละละใส่ชุด หากันใส่ชุดลายชุดเดียวบ่ลูก
เลยค่ะ
อีละ
เลยค่ะ
ละใส่ชุดแดงเด้อแดงเด้อเด้อ
เลย
อย่าอาเบิ่งแน่เด้อฮะ อ่าเบิ่งแน่เด้อเออโน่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 
แม่สั่งมาให้สามชุดกะ
บุญชุบุญ
ขาวอ่อนคือกันอยู่แต่ว่าสีผ้าสองชุดเลย
สั่งมา มาอะไรบ่
มาสีแบบนี้สองชุด
เหรอ
ตอนเอานะสีส้มสีเขียวสี
เอามัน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 ก็เป็นสีผ้า
ฟ้า จังได๋มาชงมาใหม่เป็นสีผ้าสั่งอยู่
นี่ ลูกบอลลี่นี่มาซี่ลูกบอลลี่นะ จับแบกรถหลาน จับแบกรถ นุ่ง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 อีหลานก็จะว่ามาแงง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 
มักอยู่ว่าลูกอันนี้นะ
แงง หยอกว่าแม่นอย่างพ่อแม่พี่น้องสาวท้องไปหยอกแป๊บแป๊บเพราะว่าสาวท้องหึน สาวท้องแบบบีบบีบบีบขั้นขั้นขั้นเลย
อันนี้อันนี้เพิ่นนี่บ่ได้อันนั่นนะพี่น้องเลยแข็ง
แข็งแข็งค่ะ ลายยังลายถ้วยอยู่ได้นี่นะอ่า
ลายปลาซ่อน ลายปลาซ่อน
ไอเอฟซีเบิ่งใกล้ๆนี่ นี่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 น่าน่าน่ะ วัฒนานี่วัฒนานี่ วัฒนามี แม่ก็มี บุญมีวาสนาจ้า นี่พ่อก็บุญจ้าแม่ก็มีจ้า
อิงฟ้าอิงฟ้า
น้องอิงฟ้าก็ได้จ้าวาสนาก็ได้เนาะลูก แม่นบ่ลูก กินบ่อีหลากินบ่อีหลากินบ่ผักรวมนี่บ่ได้ว่าให้กินแคนอาได้เด่น จุ่มจุ่มจุ่มเนี่ยลูกบอลี่นะเฮ็ดต้องต้องอยู่สิ อยู่สิตลอดถ้าถ้าบอลอยู่เดี๋ยวกันอยากให้รู้ได้ จุ่มจุ่มจุ่มอีหลาบ่ได้อีหลาข่อยก็อีหลาข่อยก็อยากให้เพื่อนเด้นี่ จุ่ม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 
อ่าจังหวะแม่จอยลืมสบายดีจักสบายดีเด้อ
อ่าเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเพิ่นเบิ่งเบิ่งหยังลูก
เบิ่งไพ่บ่
เบิ่งหยังบอกไพ่บ่
เบิ่งกับเก้บ่
กับเก๋กัดกาย
นั่นน่ะท้องมีกับเก้อะ
เนี่ยแต่กี้มีเนาะ
กับเก้เอาลูก กับเก้ อันอันมึงได้กะอันคิ้วเพิ่นนี่ยกขึ้นมึงเด้
โห โหมึงแน่ผมเพิ่นอะสิ
ก็ อยู่
ยาวเป็นดอนอีกเลย ยาวกับไทยไทยตลอดเนาะนางเนาะฉอน้ำผมเนาะ
เป็นใหญ่ไว
ใหญ่เออมึงแน่อันตีนอยากไปอะอันย่างจ้ะอันย่างอ่ะมึงแน่ให้ให้ยันเลยให้ยันเลย
อันนี้เพิ่นน่ะยุ่มเอาแล้วได้นี่นะ
ลูกลูกอาจารย์เด้อลูกอาจารย์ลาวเด้อ ลูกบ่น้อยเนาะเพิ่นเอาตีนไปก่อนนะยุ่มแล้วเลย
นี่แหละนี่แหละ
เออไอ้มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยอันเพิ่นอยากไปนะ
ยุ่ม
เอาเอาเอา
บอกอาท้องมาบอกอาท้อง
เอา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  เอาเอานอนชีวะนอนชีวะว้าวโอ้โห โอ้ยโอ้ยเห็นกับเห็นมากระต่อไปเนี่ยเห็นมากระต่อได้ฮะ บอกเฮ้ย อีหล่าเห็นบ่ไพ่น่ะอีหล่าเห็นบ่ อีหล่าเห็นบ่ผู้ เออดิ
อืม
เออว่าลูกอ่ะเออเออใช่ใช่ ใช่
ไป
จุ่มจุ่มจุ่มว้าย
ไปแล้ว
วาสนา วาสนาลูกลุงบุญ ลุงบุญป้าจอยนี่ฮะลูก แม่นบ่ แม่นบ่ ฮะ
ไป
แม่นบ่
ไป
แม่นบ่นี่
ไปเด้อ
คือห่อนแท้นะลูก โอ้ยอยากนอนแน่บ่
ตื่นได้เลย
เออดิเออดิ อยากนอนเลยนี่เออเหรอเออโอ้บอกโอ้ยหุ่นเด้
ตื่นได้
แต่ท้องอุ้มอุ้มอยากตีอยากตีตี
อืมพอจังหอมกุ้มๆอยู่
อยากตีอยากตีอยากตี
ผัดบุกกะรี
ผัดผักรวมจ้า
บุกกะรี
ไปซื้อมาเองเลย
เอาซื้อเป็นแพ็คบอนี่เด้อ
บ่บ่ไปซื้อมาเอง
อืม
ที่เป็นแพ็คมันผักกะหล่ำลาย ตึงดอกบักคลี่ดอกหนึ่งไปซื้อ แครอทหัวหนึ่งไว้ได้เห็ดยังตั้งหลายอย่างแล้วนะ ตึ้ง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 อีหลายกินบ่ลูกอีหลายกินบ่อีหลายกินบ่ลูก ตึ้ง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 แต่ท้องเห็ด เห็ดเห็ดเน็ตถนัดอันกับข้าวไทยมากกว่าพ่อแม่พี่น้องเลยกับข้าวเรามันกินบ่เบิดมันกินบ่เบิด ไอ้ที่ก็กินยากคือกัน
เมื่อวานนี่ผัดข้าววัน
ตึ้งตึ้ง ตึ้งตึ้งตึ้ง
ไข่อันยังเหลือบ่ยังเหลือสิบปลายหน่วยทับหน่วยใดมากระแตกจวกแตกจวกเน่าเข้าไปทั้ง
อ๋อมันเน่าบ่
อืมก็ได้มาเอาไข่เจ้าสามหน่วย
อยากว่าแตกใช่ไหมแตกใช่ไหมบ่เป็นหยัง
บ่ทับออกมามันมีเน่าได้
อ๋อมันเน่า เออไข่เดี๋ยวนี้เป็นแบบสิวะ
มันเน่า
มันมันบ่เป็นลูกนะมันบ่เป็นแบบว่าเป็นหน่วยเรื่องๆนะ แม่นบ่ลูกยังนี่นะ ยิ้มทำไมเนี่ย ยิ้มเหรอเนี่ย
ยิ้มได้สิหาย
ยิ้มเหรอ โอ้มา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 
ป้าอยากกินแล้วป้ากินอิ่มไหม
ฮะ
เนี่ยป้าน่ะทำได้เนี่ย ป้ากินไม่ได้
เออ
ถามว่าเอ๊ะยังไงถามว่าเอ๊ะป้ากินแล้ว ป้าแล้ว
นี่นี่มาเบิ่งหนึ่ง
สบายดีป้าลุงไหม
กินน้ำก่อน เนี่ย แต่แซ่บเรื่องนี้นะ หอมกุ้มกุ้มอยู่นี่
เบิ่งน้องกัน
ที่เจ้าไม่ได้กินบ่ป้าผัดข้าวเมื่อวานนี่ บอกเลยพาว่าหาข้าวให้ไอทิศกินเด้อว่าพาหลานเขาหอ
กินข้าวจี่กระเตงซองก้อนไปซื้อมาไว้ รับแล้ว
สบายดีป้าลุงแม่ลูก
รับแล้วกับอาจารย์เขากับหมอ
สบายดีป้าลุง มากินมากิน
จะเอาหมอเขาก่อนลูกเชื่ออาจารย์ โอ้ยหลานหน่อยเลย
อยากไปดินไซเดอร์อยู่แคมป์ของลุงเพิ่นก็ยังบ่ว่างจังมื้อ ลุงว่างๆก่อน
ไปวัน วันเสาร์วันอาทิตย์เพราะว่า วันธรรมดาก็โรงเรียน รับทิ้งนิ่งพ่อแม่พี่น้อง
วันธรรมดาก่อนบ้านป้าก็สิ สิไปอยู่อ่ะ
เบิ่งร้านข่อย
พาน้องไปเลาะแคมป์ของค่ะ
ไป
เลี้ยวหรอปะ
สิสิเอาเข่าไปค่ะ อ้าว
ใช้เวลา
กินจ้ะลูกชาย
ผัดผักรวม
อืม
แต่แซ่บเนาะ ข้าวก็หอมหอม
แซ่บ
อืมป้ากินเนี่ย
อืมแซ่บ
ป้ากิน
โอ้ยยังอันนี้
ของแม่เอง
เผ็ดนะ
เอาเพชรกระยาแล้วแม่สิกิน
เห็นไหม อันนี้อะไรแม่จะเผ็ดจังเลย
เอา
ไม่ใช่พริกเลยจ้ะอันนี้นะ แล้วปะ อันนี้แหละ
เจ้าก็เอาบ่วงตักเอาก็ดูเอาซ่อมตักเอา ตักตักอยู่กินเนอะตักอะ ได้แข็งแรงแข็งแรง
จะได้แข็งแรง
แม่จอกน้ำแม่
โอ้มาจากปากซันเลย
ชื่อจะชื่อมากยัง
หือ
ไม่เจ็บปากเลย
เป็นยัง ฮะเอาไว้ใส่เสร็จเนาะ
เขาไม่ได้เช็ดได้หรอ
เออ
เอาเสือเช็ดดิ
มาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะกินข้าว ป้าจอยเพิ่นกินแล้วแหละ
กินแล้วนี่แม่ท้องเลย
อันนี้ <laughs> คือข้าวเช้าข้าวเที่ยงสะท้อง
ลุงบุญชื่ออันเพอมาใหายแต่เมื่อคืนนี่อุ่นเมื่อเช้านี่
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวมรวมกันเลย
ใช่ไหมล่ะ
อันไหน
อืม
แม่จะเห็นกับข้าวเสียมาดิ
ก็เหนือแค่ก็มันนี้จะเป็นแค่นั้นเอง
แต่เก่ามาแซ่บจ้ะ
แต่เก่าบ่แซ่บสิบ่
เราถึงที่ง่ายที่นั่นมันแซ่บจ้ะ
หมูสับข้าวเที่ยง
ชิ้นใหญ่ชิ้นหน่อย
ชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยพอแต่เก่าข่อยซื้อแต่เป็นหมูมันมาหั่นเองเลย
มันอยากแข็งกว่านั้น
อันนี้มันเป็น
มันบ่อยากกินข้าวผัด
เจ้าเจ้าคือบ่ลองกินผัดผักเบิ่งลูกลองกินเบิ่ง อืม
อืม
ผัก
สองคน
จ้า
กินดูล่ะเออตักใส่
แสงแดดเนาะ
ตักเจ้าอยู่ไปตักคนอะไรเงี้ยเป็นนั่นไหมตักคนละพายกินหัว
ซิมซิมแบบนี้ ซิมตุ้ย จะพาไปไหน
ไปพานอนอู อูโตกับอูไอ้ผ้าแหละนั่น
บ่แม่นอูน้องติ
เออแม่นอูเนาะ มาตัวเมื่อตัวก็นั่ง จนมาจนนอนจังไปนอนไปพาจนห้องไปนอน
มาพ่อแม่เนาะ
เอาว่าขอเสียแม่จะปลูกให้
โอ้โหเท่า
กระเตอะกระเตอะนะ
จะชิมมั้งเลยหรอ แซ่บแดงฮะ
มันหวานนะ ผักผักชัว
จะกินแล้วเจ้าสิยาม
แม่ชื่อผักมาผัดอีกเด้อบ่ได้ติ
อืม
ผักแพงค่ะ
แพงไหมผัก
เอาบ่วงตักเอาเดี๋ยวลูกก็สิเอาช่อมตักน้ำมันตัวเออ
นี่ได้บวง
เออ
เอาเฮ็ดลอง
ผักมีเมตามินได้ลูก
เฮ็ด
มื้อนั้นพากันต้มหมูมันกระทะกินน้ำเส้นดำ
เอาชิมเฮ็ดจ้ะ
เพิ่นว่าแซ่บแซ่บเพิ่นว่า
เอาเฮ็ดเนาะเฮ็ดเนาะ
เฮ็ดเอาไปย่างเอาใส่เกลือกับน้ำมันมันหั่นนะแซ่บเพิ่นว่า
อืม เป็นแล้ว
แซ่บบ่ บ่ซ้ำตัวนั้นบ่
จะกินบ้างแน่ดอกผักนี่นะ
ขม
ไม่กินบ่คม
จะเป็นหนึ่ง
อืม
อยากเป็นแบบนั้นเนาะบาน เฮามักเนาะ
เออมาก็กินผัดกะเพรานั่นน่ะ
ไปผัดกะเพราน่ะ แม่ให้กินเอง
เฮาเฮ็ดมันบ่แซ่บ
อืม
เฮ็ดหน่อย
จะกินบ้างแล้วผักนี่
แซ่บแซ่บ กะเพราเนี่ยแซ่บ
เอาบ่วงอะจะกินลูกเขา แล้วมันเฮียจังไง
เอาบ่วงตักเอาลูกละ น้ำนัวมันสิได้เข้าค่ะ
ได้ ได้เยอะเลย
ตักเทเลยในจานยัง
ยันแม่กินน้ำบ่
แม่บ่กินดอก
เราบอกกินแล้ว
เราบ่กินดอกติ มื้อนี้คือบ่เห็นหมู่มานำ
พอเลิกโรงเรียนลงมากินข้าวกินน้ำจะมาเล่น
ก็ไปเอาอยู่ฮะ
กินน้ำปะ
เออไปแล้ว
วันเสาร์นี้เจ้าสิไปหน้าบ่หรือสิอยู่เรือน
ดู
อืมติ
แต่ว่าองค์เพื่อปันปันเขาค่ะ ไปเกี่ยวเขาอำเภอ พอจะมาหือกิน
ยันเพิ่นเอามาแทนนั่นเอาของแม่เจ้าเนาะ
นอนเรือลานค่ะ
อืม
ลูกหลานก็กินไข่จ้ะ
อันนี้ อันนี้ไปเกี่ยวข้าวช่วยแม่ตู้ว่าเพิ่นสิปันให้บ่
วางก่อน
อืม บ่ลูก ตู้ปันข้าวให้อีบ่นี่เนาะ ปันให้โซเดบ้านหน้าแม่อยู่บ่ แล้วสิปันให้งวดอีมีผู้ให้ดานแล้วเหรอ
อันอันลูกก็แต่น้อยๆเรียกก็แต่น้อยๆจนง่วนเฒ่าบ่จ้ะ
เออ เออบ่
บ่ได้เอ่ยปากว่าสิปันให้เทื่อ พอเห็นหลานน้อยสิปันงัวอีหมีให้ว่ะ
เอาเรื่องอุบหารเลย
อืม
ไอ้ตู้ว่าเราแพงดานเพิ่นน่าเพิ่นเว้าอยู่แพงแพงยังนะ
แทงลูกทอบักตาลแทงหลานทอกเผา
อืมแพงลูกจำตาลเนาะตาลน้อยนึงเนาะ หมกข้าวหมากใหญ่นึง หม่ำหัวใจอะไรบ่หม่ำหัวใจพ่อบุญกับแม่จ้อยอะไรบ่อืมอืมอืม
คือน้องสาวทิศนะ ตอนแรกว่าสิบ่เฮ็ดกับข้าวให้เพิ่น ว่าจะให้เพิ่นกินแต่แจ่วพริกค่ะ เวลาแม่เฮ็ดเฮ็ดบ่อยากกินนะ
ทิศแม่อันป้าถามดีแม่ตัวเฮ็ดกับข้าวแซ่บบ่
เออครับ กับโรยใส่บวก ก็มาคุย
มีอันใดบ่แซ่บนะ
พาบวบแซ่บบ่ หมูออกออกออกไปเอารถนานจุ
บวกครับ บอกมาว่าบวกจริงๆแล้วมา มา
ใส่หมู
อืม
กับผัดนั่นเอง
ดูแล้วปิดไข่ตลอดแล้วเมื่อนั้นไอ้ผ้าเอามาสี่หามา
แบบแรกแบบอ่อนอ่อน
อ่อนๆเนาะ
อ่อนหนุ่ม
พัดผู้ดีแบบว่ามันนั่นแล้วเฮาขึ้นรถ ให้ก็ผ้าหนึ่งเมื่อวานนี่จนเปื่อยจน <laughs> จนแล้ว ทางเมืองมาแรงฉันเลยผ้าบ่ไปว่าสิออกไป คนเขาช่วยมีตู้ก่อนช่วยมีตู้ก่อน เกี่ยวนะไม่ได้เกี่ยวพี่น้องเลยป้าจอยซื้ออันน้ำมัน
ฟัน
ใส่จักให้น้องตัดเอา เกี่ยวนั่นแล้วอันให้แล้วมันล่มแล้วก็เกี่ยวแต่ว่าเนี่ยลูกที่แรกไม่ได้ไป
ไปเกียร์ไปดิ
แผลก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ
ไปก็บ่ได้เฮ็ดเนี่ยลูก ไปแถมยังอุ้มลูกไปตากลมตากแดดอีก หน่อยสักหน่อยก่อนจะออกไป ลูกเนาะ ดำหน้าพุ่นแหละ ดำหน้าไปอุ้มไปแล้วไปดำนา แต่พอบุญไทยเห็นหน้าบ่บ่
ให้ไปไทยนะพี่
สองคนนี้
ให้ไปยิงกันเข้าไปไทยละ
กินหยังก็ได้
ได้เลยเนาะปะ
ได้อยู่ที่แล้ว ที่ฉันเจ้ากินที่แล้วบ่ได้เปลืองอะไรเขา เปลืองน้ำหมาชื่อแต่ละมื้อ อยู่กับเอ้ยผ้าสิกะบ่ได้นั่นปานใดเลยเขาหนึ่งบ่ได้บ่จักมื้อ
วัยรุ่นเขาก็บ่กินข้าว
แต่อาทิตย์ก็เป็นบางมื้อเมื่อกินน้ำป้ากะตอนแรงกะ แต่แต่เพิ่นขึ้นมื้อ
หุงข้าวไว้สองมื้อมาเกลี้ยงเบิด สองมื้อ
แต่เพิ่นขึ้นมื้อ
มื้อเพิ่นมากินน้ำ
ถ้าอยากกินข้าวเหนียวนะเฮือนป้าหนึ่งซุมื้อแล้วฮะแต่แม่ตัวบ่นึ่งข้าว แม่ตัวหุงเอา
อ้าวเวลาเห็นอันเอาไปเป็นแซ่บนั่นแหละ
อืม อืม
อืมเห็นมันสิแซ่บ อืม
เดี๋ยวลูกชายสิกินข้าวเหนียวบ่เป็น แล้วแม่แม่สิเอาข้าวเหนียวไปขายไปซื้อข้าวเจ้าบ่
อืม
เออก็คืออยู่ได้
อืม
ว่าเขาเจ้ากินข้าวนะ
ข้าวสองสอบเสียไปขายเลยสิซื้อข้าวเจ้า
ไหวกับหนูกัดซื่อ
นกกระจาบ อันสีมาในทางก็เป็นเป็นบ้งบ่แหละ
ไอ้หวดที่แล้วลุงบุญมันเพิ่นว่าสิซีอันขึ้นไปแจกอยู่เหนือเขาค่อย
อืม
เพราะว่ามันสิฮอดเขาใหม่เลยเด้
อืม
ยังเหลืออยู่ประมาณห้าหกศอกนี่แหละเขาค่อย สี่ศอกหนึ่งก็จะเป็นมอดเพื่อสิกินเบิด
อืม น้องข่อย
จนมอดขึ้น บ่พื้นลาย
จังไว้ป่าน ฮัดเอาลูก
เจ้าอยากลงใส่บาตรใส่หยังข้าวนี่เราก็ใส่ได้
ได้ได้ยัง
บ่ได้เป็นหยัง ข้าว มาเอาเรือนข้อยก็ได้โดนๆใส่บาตรเทื่อหนึ่ง
เขาไม่ยังบริมาจุดนึงไปจอยมาให้อร่อย
มันอยากแข็งไหม
ไปหนึ่งไปใส่บาตร
ข้าวสะยวงเลย
อืม
ข้าวแนวสะยวงข้าวขาว
แพงก็มาไว้แล้วเนาะ
มันอยากแข็งแบบนี้
ถ้าแข่งก็มาไว้แล้ว
มาแต่ตอนหัวแลงเนาะ
อืม พัดน่ะ เขาพัดกินรสน่ะมันสิแซ่บถ้าพัดเราไปใส่ตู้เย็นมาอุ่นมันบ่แซ่บ
แม่นแล้วผักมันเปื่อยแล้วเปื่อยอีก
อืม เอาอีกบ่ลูกเขา
อิ่ม
เออพ่อแม่พี่น้องแบบนี้ก็ กินอีกรอบหนึ่ง ก็แจ้งสิเบิดดูบ่ สองคนเจ้า
อืมนั่นแหละ อ้าวก็สิเบิดแล้วเจ้า
แจ่วกะปิต้องหน่อไม้ต้มหนึ่งผัก
แม่น โอ้ยแพ้
เบิดแต่มังเบิดมังนงมังนาวเบิดหยังมาตอนแต่
โอเคเนาะคุณแม่พี่น้องคลิปนี้สาวทองก็จะได้จบคลิปไปแล้วบัดนี้เนาะคลิปนี้ก็ฝากคุณแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะไปแล้วกลับคำว่าสบายดีเด้
สบายดี
อเบิดสุข
สบายดีไป
พี่
คนเนาะ
ลุง
น้อง